ขอความเห็นเรื่องเงินบริจาคให้พรรคการเมืองด้วยครับทำไมก้าวไกลนำโด่งก้าวไกลนำโด่ง
อ๋อใช่ใช่ใช่ คืออ๋อก็ก็ก็มีคำถามก็คือมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะมันไม่มีอะไรซับซ้อน ก็เป็นแนวคิดที่ดีเป็นแนวคิดที่ถูกต้องนะ เออ คือเขาพยายามที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับการเมือง
อืม
วิธีการหนึ่งรูปแบบหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ประชาชนเนี่ยไปยื่นแบบเสียภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดาในแต่ละปีตอนสิ้นปีนะ เขาจะมีช่องช่องหนึ่งให้ประชาชนผู้ยื่นแบบเสียภาษีระบุเลย
จะบริจาคให้พรรคไหน
คุณจะบริจาคภาษีคุณจะคุณจะบริจาคภาษี
ประสงค์บริจาคไหมอ่ะ
จำนวนหนึ่งให้กับพรรคการเมืองไหน
อืม มันได้แค่ร้อยเดียวนี่
ถ้าคุณไม่ประสงค์จะบริจาคถ้าคุณไม่ประสงค์จะบริจาคใครคุณก็ติ๊กไม่ไม่ประสงค์จะบริจาคพรรคไหนแต่ถ้าคุณมีความศรัทธากับพรรคไหนล่ะสมมุติว่าก้าวหน้าก้าวไกลประชาธิปัตย์อะไรก็แล้วแต่คุณก็ติ๊กว่าประสงค์ที่จะบริจาคภาษี
ไม่ประสงค์ ให้พรรคไหน
ก็แค่ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวให้กับ
พรรคไหน
พรรคนั้นๆ ทีนี้ทีนี้ไอ้ที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้ก็คือว่าทางกกต เขาก็เอาข้อมูลจากสรรพากร มาเผยแพร่ให้สาธารณะได้รับฟัง ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะต้องยื่นแบบเสียภาษีกันต้นปี หกสี่ ถูกไหมปี หกสาม มายื่นเสียภาษีต้นปี หกสี่ ในการยื่นแบบเสียภาษีนั้นมีประชาชนติ๊กช่องที่อยากจะบริจาคภาษีให้กับพรรคการเมืองหรือไม่ ติ๊กให้พรรคไหนเป็นจำนวนเท่าไหร่
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าปรากฏว่าอันดับหนึ่งก็คือ
ก้าวไกล
ก้าวไกลอันดับสอง
ชนะประชาธิปัตย์ด้วย
อันดับสองประชาธิปัตย์
อืม
ปรากฏว่าพรรคกล้าของคุณกรณ์พรวดพราดมาอยู่อันดับสาม
อืม
เออที่จริงจำนวนเงินมันก็นิดเดียว คือคือจำนวนคนที่พร้อมจะบริจาคภาษีให้กับพรรคการเมืองมันก็น้อย
อืม อืม
เมื่อน้อยเนี่ยจำนวนเงินเนี่ยมันก็น้อยตามไปด้วย ไอ้ที่บอกว่าได้มากที่สุดกรณีของของก้าวไกลได้สิบสองล้านใช่ไหม
อืมเท่าไหร่จำตัวเลขไหมอืม
ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะได้แค่สิบสองล้านเองมั้ง
อืม
ก็ถือว่าน้อยนะ
อืม
น้อยนะโอเคแต่คราวนี้อย่างนี้ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ช่างมันเถอะ มันมันได้ไม่
เอางั้นเลยเหรอ
ได้ไม่เท่าไหร่หรอก อันนี้นี่นี่ก็คือที่มาซึ่งซึ่งมันไม่มีอะไรผิดปกติ ตรงนี้ไม่มีอะไรผิดปกตินะ
อืมเป็นธรรมชาติ
อันนี้ไม่มีอะไรผิดปกตินะก็คือการจัดให้มีมีการบริจาคภาษีเพื่อแสดงการสนับสนุนพรรคการเมืองไหนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี
อืม อืมเปิดเผยด้วย
ไม่มีอะไร
แล้วมันก็เปิดบริจาคแบบกำหนด
เปิดเผยก็จบจบอันนั้นจบแต่ถามว่า แต่ละพรรคได้มากได้น้อยมันสะท้อนอะไร คือมันสะท้อนได้แค่ภาคเดียวเท่านั้นเองคืออย่างนี้
ใช่สิบสองจุดหกเก้าห้าล้านประชาธิปัตย์แค่สามล้านสองแต่พรรคกล้าก็ไม่น้อยนะสองล้านห้า
ถูกป่ะ ถูกป่ะ ถูกเขาจ่อหลังจ่อหลังประชาธิปัตย์ไง
อืม พลังประชารัฐสองล้านอืมเพื่อไทยล้านสี่อืม
โอเคโอเคทีนี้ประเด็น คือคือคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ก็คือว่า คุณต้องเข้าใจก่อน ไอ้ตัวเลขตรงนี้มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนเรตติ้ง ของพรรคการเมืองนั้นๆในกลุ่มชนชั้นกลางกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดด้วยนะ
อืม ค่ะ กลุ่มหนึ่ง
คุณต้องเข้าใจว่า คนที่ยื่นแบบเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในแต่ละปีแล้วก็ติ๊กช่องนะจะเป็นคนกลุ่มไหนล่ะ
อืม
คนในเมืองชนชั้นกลางอัพ ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
จึงอย่าแปลกใจถ้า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 โฟกัสกลุ่มถ้าตีวงเฉพาะกลุ่ม อย่าแปลกใจว่าทำไมพรรคกล้าของคุณกรณ์จึงติดอันดับกับเขา
ถึงขึ้นมาอันดับสามอืม
ถูกไหมล่ะแต่ว่าเรตติ้งในภาพรวมไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ
ถูกไหมล่ะ
มันจะไปชี้วัดเป็นดัชนีไม่ใช่เป็นดัชนีชี้วัดความนิยมใช่ไหม อืม
เฉพาะคนกลุ่มหนึ่ง
เฉพาะคนกลุ่มหนึ่งอืมแต่มันไม่มีผลต่อการอ่าถ้าพูดถึงการเลือกตั้งกับคะแนน
เฉพาะคนกลุ่มหนึ่ง มันมีผลเหมือนกันมันมีผลเหมือนกัน
แต่มันส่วนน้อยใช่ปะ
มันมันอาจจะเป็นเงาสะท้อนเล็ก